สวัสดีครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว
สวัสดีค่ะ
zone4 ทุกคนนะครับนะวันนี้ก็หลังจากที่อัปเดต patch วันนี้นะวันที่ 10 เดือน 10 นะครับได้มีการอัปเดตเป็น patch Halloween มาใหม่นะครับทุกคนนะอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้เรามีเป็นแขกรับเชิญพิเศษนะครับก็คือเป็นน้องดีมนะครับนี่วันนี้เราก็มาอยู่ในตัวน้องดีมนะนี่ตัวน้องดีมคือชื่อตัวอะไรจ๊ะ
ดีมระดาค่ะ
ชื่อดีมระดานะครับก็ประจำอยู่ C2 นะครับทุกคนนะใคร คือน้องดีมก็ตอนนี้ก็รับของย่อยอยู่นะครับนะก็ประจำอยู่ C2 ตัวน้องดีมก็มีผมกับน้องดีมเล่นอยู่2คนนะครับนะโอเค เดี๋ยววันนี้นะเรามีแขกพิเศษเรามีแขกรับเชิญพิเศษเนี่ย เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดไข่กันเราจะมาเปิดไข่กันเราจะมาพาสาวๆมาดูไข่เปิดไข่กันทุกคน <laughs> โอเคครับเดี๋ยวก่อนยังไงเดี๋ยวขอไปดูหน้าแฟนเพจกิจกรรมก่อนนะครับว่าภายในเกม zone4 เนี่ยมีอะไรใหม่มาบ้างนะครับแต่เราต้องขอโทษทุกคนก่อนนะว่า ภาพหน้าน็อตที่เห็นในจอเนี่ยอาจจะมีการ delay ไม่ตรงกับเสียงนะครับเพราะเนื่องจากตอนนี้น็อตยังไม่ได้สั่งกล้องเว็บแคมมาน็อตมีความคิดอยากจะสั่งกล้องเว็บแคมมาต่อไปเดี๋ยว ยังไงก็ต้องฝากเพื่อนๆนะกดติดตามช่องนี้ให้ด้วยเดี๋ยวต่อไปน็อตกับดีมก็จะมา live stream เกม zone4 กันดีกว่าเรามีความอยาก stream เกมกันเดี๋ยวก็ ตอนนี้อยู่ในช่วงการจัดเตรียมอุปกรณ์แล้วเดี๋ยวจะย้ายที่อยู่ด้วยก็ขอย้ายที่อยู่ไว้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยว ไว้มาเจอน็อตกับดีมในช่อง NOTX นะทุกคนนะใครอยากเจอดีมหรือว่าอยากเจอน็อต อะไรยังไงอยากเล่นเกม zone4 อยากเล่นกับเรายังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ให้ด้วยนะโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดไข่กันด้วยเดี๋ยวก่อนเปิดไข่ไปดูก่อนว่ามี item อะไรใหม่มาบ้างโอเคมาเดี๋ยวมาดูหน้าแฟนเพจzone4กันหน่อยครับทุกคนนะ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตนะเมื่อกี้ นี่ครับอัปเดตนะฮะวันที่10เดือน10นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรอัปเดตใหม่เข้ามาบ้างนะโอเคครับเดี๋ยวเรามากดอ่านรายละเอียดภายในเกมzone4กันเลยมาอ่ะโอเคน่าจะเข้าอยู่หน้าเกมแล้วแหละมาครับทุกคนนี่นะ สิ่งที่เกมอัปเดตเข้ามานะครับนี่ครับก็เป็นกิจกรรมนะฮะ Halloween นะครับ นี่ล่าอักษรแลกกล่องหรรษานะก็มีนี่เลยทุกคนไอ้นี่เราจะไม่แบบเขาเรียกนะเราจะไม่ลงรายละเอียดหรือว่าลง detail เยอะมากนะครับนะโอเคเดี๋ยวให้ดูประมาณนี้ก่อนเลยครับ นี่ครับ นี่ซึ่งวันนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเปิดไข่กันด้วยซึ่งไข่ที่เราจะเปิดกันนี่เลยทุกคนดูนี่ครับ นี่ Halloween Random Box นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันซึ่งมีโอกาสได้อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนี่ครับชุดก็ตามนี้เลยนะเป็นชุดใหม่ status โหดมากๆเลย คืออยากได้มากดูโหดทุกชิ้นคือแบบไม่ต้องอธิบายทั้งสิ้นเลยทุกคนเดี๋ยวเสียเวลานะโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาวันนี้เราก็จัดมาในตัวดีมระดาแล้วนะ50ฟองนะครับตกเป็นเงินก็ 1,350 บาทเดี๋ยวมาดูกันว่าจะคุ้มไหม เดี๋ยววันนี้เราจะมาวัดดวงกันด้วยว่า เราสองคนเนี่ย มือใครจะเฮงกว่ากัน
ใครจะรุ่งกว่ากัน
ใครจะรุ่งใครจะรุ่งใครจะรุ่งใครจะร่วงดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวเพื่อเป็นการเสียเวลานะผมขออนุญาตนะ อ้าว เดี๋ยวมันเปิดใน My Shop ได้ไหม ขออนุญาตนะครับมันเปิดในกระเป๋าได้ไหม อ่ะเปิดได้ด้วยมา โอเคเดี๋ยวใครมันมีอยู่50ใบทุกคน ผมกับดีมจะแบ่งคนละ25ใบใครจะเปิดก่อนดีกว่า หรือว่าจะผัดกันคนละใบ
ได้คนละใบก็ได้
อ่ะ เดี๋ยวจะสลับกันคนละใบ คือของดีออกที่ใครคนนั้นได้พูดอย่างนี้ดีกว่ามา โอเคครับเริ่มจาก50ฟองนะ ภายในมีอะไรบ้างมาดูกันก่อนคร่าวๆนะก็จะมีนี่ครับเป็นแคสใหม่นะ ส่วนไหนน็อตยังไม่รู้เลยครับเดี๋ยวขอให้เราได้ก่อนเพราะตอนนี้เซิร์ฟเพิ่งเปิดมาเราก็ต้องรีบมาจัดมาเจ็บกันก่อนน่าจะไม่เจ็บนะขอไม่เจ็บได้ไหม ถ้าเกิดเจ็บก็หลายพันอยู่ 1,300 กว่าบาททุกคนเสียดายตังค์เหมือนกันถ้าเกิดเจ็บนะ โอเคครับไม่งั้นการเสียเวลามา เริ่มจากน็อตเปิดฟองแรกนะ ป้าบเข็มฉีดยาเกลือ
อื ม
<laughs> โอเคเดี๋ยวต่อไปเธอเลยครับอ่ะให้ดีมเปิดนะลูกต่อไปดีมเปิดได้หรือเปล่ากด double click double click ยืนยัน เฮ้ย
อะไรเอ่ย
ทุกคน
<laughs>
ชิ้นที่2หน้ามา อ่ะเดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเปิดรัวๆกันดีกว่าเดี๋ยวพี่ขอเปิด25ฟองแล้วค่อยเธอเปิดรัวๆเลยอีก25ฟองดีกว่ามา
ได้
ขอเปิดรัวๆเลยครับนี่ถาวรไหมทุกคนถาวรนะถาวรนะต้องขอย้ำนะครับนี่ถาวรนะดู status นะทุกคนดู status ดีมาก
มือรุ่งวะเนี่ย
ทุกคนดูมาก status ดีมากคือเมื่อกี้ฟองที่ไหนฟองที่2 ได้หน้า
สองที่สอง
เฮ้ยโอเคนะผู้หญิงคนนี้ดวงมา มีดวงนี่ว่า อ่ะตั้งร้านทุกคนโอเคมา จัดรัวๆเลย เปลี่ยนนี่ฮะโอเคมันการเสียเวลานะครับโอ้โหเปลี่ยนแรกแล้วทุกคนเปลี่ยนแรกนี่ขายได้ไหมขายได้นะโอเคไปยาวๆเลยครับ เข็มฉีดยา เปลี่ยนแร่ เอ้ยเปลี่ยนแร่เฮ้ยทุกคน เดี๋ยวเข็มฉีดยาอีกแล้ว10ฟอง ออกใบเดียวเฮ้ยเข็มฉีดยา4อันเลยเหรอ เดี๋ยวทุกคนมือน็อตไม่ดีหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวขออีก10ฟองเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นดีมเปิดละกันเผื่อมันจะดีขึ้นอ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวให้เป็นมือผู้หญิงดีกว่าเผื่อมันหอมกว่ามือเราไงมือเรามันด้านไง โอเคไป เปลี่ยนแร่อันนี้ถือว่าเจ๊งนะเปลี่ยนแร่นี่ถือว่าเจ๊ง เปลี่ยนแร่ถือว่าเจ๊งอยู่โอเคไปอีกชิ้นนึง ตั้งร้านโอเคถือว่ายังขายได้ไม่ได้เจ๊งเท่าไหร่ แพ็คยาอ่ะไปไกลๆคนละ10ฟองนะคนละ10ฟอง
ถึงยัง
อ่ะ ถอดแก้วยังถือว่าเจ๊งอยู่ เฮ้ย
ถึงยัง
อ่ะไปอีก เอาไปอีกกดอีก อีก2ฟองอีก2ฟองอีกลูกนึงอีก2ฟองอ่ะ
ลุ้นนะเนี่ย
ลุ้น 1,300นะโหทุกคน เฮ้ย เอาว่ะเดี๋ยวขอย้ายเซิร์ฟนิดนึงนะขอย้ายเซิร์ฟนิดนึงไม่ไหวว่ะ เดี๋ยวขอย้ายไป C3 แล้วกัน C3 เลขสวย เลขนำโชคเลขนำโชคเพราะว่าดีมก็เกิดวันที่อะไร3นะ
สามค่ะ
น็อตก็เกิดวันที่30นะก็เลขนำโชคของเราทั้งสองคนนะครับโอเคมาเดี๋ยวมาต่อกันเลยนะ มา นี่นะ ตอนนี้เหลือ30ฟองนะได้หน้ามาอันหนึ่ง ไปต่อกันเลยครับ ได้เปลี่ยนแร คือแบบว่า เปลี่ยนแรหูเปลี่ยนแรออกบ่อยมาก ถอดแก้วเหรอ โอ้โห เฮ้ยทำไม rate มันมา สองฟองแรกมันดีจังอ่ะทุกคนทำไมฟองหลังมันเงียบอย่างนี้อ่ะ เฮ้ย rate มันเงียบอ่ะเฮ้ยทุกคน มีอะไรผิดพลาดปะเนี่ยเฮ้ยหน้าอีกชิ้นนึงว่ะเอาว่ะ
มาแล้ว
หน้า2ชิ้นทุกคนหน้า2ชิ้นได้หน้ามา2ชิ้นแต่หน้าดูน่าจะออกง่ายนะโอเคมาเดี๋ยวอยากได้ชิ้นอื่นบ้างอ่ะที่ไม่ใช่หน้าเป็นอย่างนี้ได้ไหม2ชิ้นเนี้ยขอ2ชิ้นนี้ได้ปะ มาไม่งั้นเสียเวลาอีกชิ้นนึง โอเคตั้งร้านโอเคเดี๋ยวให้ดีมเปิดอีกชิ้นนึงนะอีก10ชิ้นมาไป อันนี้เป็นตาดีมนะ แพ็กยานะครับเจ๊ง เฮ้ยเจ๊งว่ะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคนแป๊บนึงนะ เฮ้ยเธอทำไมมันเงียบอย่างเงี้ย
เยี่ยมมาก
เงียบมากมันไม่มีของถาวรมาเลยอ่ะมันไม่มีของดีมาเลยอ่ะ ไป โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวพอก่อนเนาะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยว
เหงื่อตกเลย
เหงื่อตกเลยเจออย่างนี้ 1,300 ได้มาแค่2ชิ้นเองมันขายได้ชิ้นเท่าไหร่เนี่ยทุกคน ฮะ มันขายได้ชิ้นเท่าไหร่เนี่ยมันบวก crit mate ด้วยนะมันบวก crit mate ด้วยนะบวกดีนะขายได้ชิ้นเท่าไหร่เนี่ย ชิ้นหนึ่งถึง500ป่ะ โอเคมาเดี๋ยวพี่5ฟองเธอ5ฟองนะ
ได้
โอเคเดี๋ยวเริ่มนับถอยหลังเลยนะครับฟองที่10นะมา ได้เข็มฉีดยานะอ่ะ9โอ้โหตั้งร้าน8โอ้โหตั้งร้าน โอ้โหเจ็บทุกคน เดี๋ยวเธออยากย้ายไปเธออยากไปเลขไหนดีกว่าเธออยากไปเลขไหนมันมีเลข1ถึง60ให้เธอเลือก เฮ้ยเอาเป็น C ดีกว่า เอาเป็น C4 ไหมย้ายไปถัดไปเปลี่ยน C เปลี่ยน C เปลี่ยนไชน่าเปลี่ยนไชน่าทุกคนโอเคมา
ได้
นี่นะ5ใบสุดท้าย ผมจะเชื่อใจในมือของดีมนะว่า5ใบสุดท้ายเนี่ยดีมจะให้ของดีกับผมนะพี่ขอนี่ได้ปะพี่ขอชิ้นนี้ได้ปะพี่ขอชิ้นนี้ได้ปะเดี๋ยวขออนุญาตมือบังกล้องนะ ขอ2ชิ้นนี้ได้ปะเป็น เนี่ยหัวฟักทองกับหน้านี่ไอ้นี่2ชิ้นนี้นะขอ2ชิ้น2ชิ้นนี้ภายใน5ลูกคิดว่าทำได้ไหม
ไม่รู้สิ
<laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ไหมนะโอเคเดี๋ยวต้อง พึ่ง
<laughs> มา
มือดีมแล้ว
หนึ่งไปแล้วนะ
โอ้โห เจ๋งปะเนี่ย โอ้โห
มาค่ะสุดท้ายแล้วนะ
ลูกสุดท้ายทุกคนเรียบร้อยครับ
เข็มฉีดยา
เข็ <laughs> มฉีดยา อ่ะโอเคก็มา test rate ให้ทุกคนดูก็พอขำๆกันนะ50ฟองก็พอได้รู้ rate กันก็นี่ครับทุกคนออกมา2ชิ้นนะเดี๋ยวนี่เดี๋ยวมาเปิดใส่กันเลยว่ามันรูปร่างลักษณะมันเป็นยังไงเอ่ย2ชิ้นนี้นี่เปิดไปได้ของตัวอะไรเนี่ยตัวจูเหรอ อ่ะได้ของตัวจูนี่อ่ะอีกตัวหนึ่ง เปิดอีก อ่ะได้ของตัวไหนเอ่ยเนี่ย นิกกี้นะโอเคเดี๋ยวใส่ให้ดูนะ นี่ประมาณนี้เลยทุกคนหน้าสีม่วงเดี๋ยวไปดูหน้า login นะ นี่ประมาณนี้หน้าม่วงๆเทศกาล Halloween ถามว่าบวก status ดีไหมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะก็ ถามว่าบวกอะไรบ้างเดี๋ยวให้ดูนี่นะสำหรับหน้าที่เราเปิดได้นะครับก็จะมีบวก Crit Attack นะ75บวก HP 500แล้วก็บวก Crit Mate อีก5นะครับก็ได้มา2ชิ้นนะฮะสำหรับหน้าส่วน ชิ้นอื่นนะก็จะได้เป็นนี่ครับก็ได้เป็นถอดแก้วนะแล้วก็มีเป็นเปลี่ยนแร่แล้วก็มีเข็มฉีดยาครับแล้วก็มี ตั้งร้านนะกี่วันเนี่ย7วันเลย
7 วัน
ตั้งร้าน7วันก็ถือว่าโอเคทุกคนถือว่าพอได้ใช้สำหรับตั้งร้าน7วันก็ถือว่าเอามาใช้ได้หรือเอามาขายได้เหมือนกัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้เจ๊งไม่เจ๊งยังไงคือเรายังไม่รู้ราคาว่าใบหน้า2ใบที่เราเปิดได้เนี่ยมันราคาเท่าไหร่อะไรยังไง แต่สำหรับเพื่อนๆที่ชอบอะไรยังไงในคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้น็อตกับดีมด้วยใครที่อยากเห็นเราทั้งสองคนนะทั้งน็อตทั้งดีมเนี่ยมา stream เกม Zone4 เนี่ยต่อไปอาจจะมีคอนเทนต์หลากหลายมากเลยทุกคนแต่ก็ต้องรอกันนิดนึงแต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีคลิปเป็นคลิปอย่างนี้ให้ดูก่อนแต่ว่าอาจจะเป็น live stream ก็อาจจะเป็นช่วงต้นเดือนหน้าประมาณเดือนหน้าแล้วกันทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราทั้งสองคนด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบาย